ยอดขายซิมโดยที่ข้อหนึ่งนะครับไม่กระเทือนต่อสินค้าของตัวเองคือสินค้าไม่ตีกันข้อ2ไม่เป็นที่เตะตากับคู่แข่งเพื่อให้คู่แข่งเนี่ยนะครับเอาโปรมาแข่งกับเขาได้เหมือนกัน คุณอย่าลืมนะ ทำไมวันนี้ค่ายเบอร์หนึ่งถึงไม่โปรนี้มาขายที่ค่ายเขาเอง เพราะว่าหลักการเดียวกันไงสินค้าตีกันไงเขาถึงไม่ทำไงแต่ถ้าเกิดเขาค่ายเจ้าสัวเกิดทะลึ่งทำก่อนเลยสุดท้ายค่ายเบอร์หนึ่งก็ต้องทำแข่ง เขาไม่ยอมแพ้หรอกเพราะมันเป็นคู่แข่งทางการตลาด เขาไม่ยอมแพ้อยู่แล้ว ถูกไหมครับดังนั้นนะครับนี่แหละครับเขาเรียกว่าจังหวะ timing ทางธุรกิจ จังหวะ timing ทางธุรกิจเจ้าสัวต้องการยอดขายซิม และเขาก็ต้องโหยเขาก็ต้องค้นหาคนที่จะขายซิมได้ แต่เงื่อนไขคือต้องไม่ขายในกลุ่มเปิดหรือขายในที่สาธารณะ ฉะนั้นนะครับ โจทย์มันเลยมาหวยครับหวยมันเลยมาลงกับธุรกิจเครือข่ายเพราะธุรกิจเครือข่ายคือธุรกิจที่เราค้าขายกันในกลุ่มปิดทุกบริษัทเลยเราค้าขายกันในกลุ่มปิดคือเราขายให้เฉพาะสมาชิกเท่านั้นนี่แหละครับเขาเรียกว่าการเติบโตในกลุ่มปิดดังนั้นนะครับเจ้าสัวจำเป็นที่ว่าถ้าวันนี้เจ้าสัวจะเพิ่มยอดขายซิมโดยที่ไม่กระเทือนตลาดหลักสินค้าไม่ตีกันเองและไม่ทำให้ไอ้คู่แข่งเนี่ย เอาโปรตรงนี้ออกไปทำการตลาดแข่งกับเขาได้ เขาต้องโตในกลุ่มปิดเขาต้องวิ่งเข้าหาช่องทางการจัดจำหน่ายซิมตัวนี้ในรูปแบบธุรกิจเครือข่ายครับ เข้าใจยังครับทีนี้ เพราะว่าธุรกิจเครือข่ายในกลุ่มปิดแล้วคำถามต่อมาแล้วทำไมเจ้าสัวถึงตัดสินใจจับมือกับท็อปธุรกิจทั้งที่ธุรกิจเครือข่ายเนี่ยมันมีอยู่300-400 บริษัทนะที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายในประเทศไทยอ่ะแล้วทำไมต้องเป็นท็อปธุรกิจครับก็คำตอบมันอยู่ในโบรชัวร์เราเลยครับเพราะท็อปธุรกิจเป็นเครือข่ายหนึ่งเดียวครับที่จดใบอนุญาตในการทำธุรกิจเครือข่ายในรูปแบบของซอฟต์แวร์ในแอปพลิเคชันหรือพูดง่ายๆคือจดการทำเครือข่ายในรูปแบบของการสร้างตลาด Marketplace ขึ้นมาเพื่อเป็นช่องทางจัดจำหน่ายให้ใครก็ได้เอาสินค้าเข้ามาขายในกลุ่มปิดไงครับแล้วบริษัทอื่นมาจดแบบนี้ไหมล่ะ บริษัทเครือข่ายอื่นเขาไม่ได้จดแบบนี้ ถ้าไม่จดแบบนี้แล้วเจ้าสัวจะเอาโปรไปขายในฐานะอะไรฮะ พันธมิตรทางการค้าเหรอ นะครับแล้วก็เขา อย่าลืมนะครับว่าถ้าเขานะครับไม่ถ้าบริษัทของเราอะไม่ได้จดทะเบียนในการขายระบบในรูปแบบของ Marketplace เนี่ยเจ้าสัวไม่เล่น เพราะอะไรครับการที่จะต้องเอาซิมนะครับมาจำหน่ายในที่ที่หนึ่งนะครับ เป็นโปรพิเศษที่ไม่สามารถขายในท้องตลาดได้เขาหวังผลเลยนะครับฟังดีๆนะเขาหวังผลเรื่องของยอดขายนะฮะ เขาหวังผลเรื่องของยอดขายเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้เจ้าสัวเขาอาจจะเอาซิมเนี่ยไปคุยกับธุรกิจขายตรงบริษัทหนึ่งก็ได้ที่เป็นสินค้าแค่ไปร่วมเป็นในฐานะพันธมิตรเขาก็ทำได้ แต่คุณเข้าใจไหมครับว่าแต่สินค้าของเขาจะไม่ใช่หัวเจาะของบริษัทนั้นเพราะอะไรครับเพราะบริษัทนั้นมีสินค้าหัวเจาะอยู่แล้วคือสินค้าที่บริษัทนั้นผลิตเองไง ฉะนั้นนะเจ้าสัวเอาโปรเข้ามามันอาจจะดีนะอู้คนชอบแต่ถ้าเกิดคนชอบแล้ว PV มันไม่ถึงนะครับ PV มันไม่ถึงนะ มันจูงใจให้คนไปเปิดแพ็กเกจธุรกิจไม่ได้ เท่ากับว่าโปรดีๆเป็นแค่ไม้ประดับให้กับธุรกิจเครือข่ายนั้น แล้วอย่าลืมว่ามันจะเขาคาดหวังเรื่องยอดขายซิม เขาถึงไม่ยอมเอาซิมตรงนี้ ไปขายในฐานะพันธมิตรกับธุรกิจขายตรงที่มีสินค้าเป็นของตัวเอง แต่ในขณะที่ Top Up Tourist ไม่ผลิตสินค้าครับ เพราะฉะนั้น Top Up Tourist เปิดตลาดขึ้นมาตลาดหนึ่งเลยครับในตลาดที่เรียกว่าระบบ ITS ดังนั้นนะครับถ้าสินค้าตัวไหนเป็นสินค้าที่จูงใจสมาชิก Top Up Tourist ได้สินค้าตัวนั้น Top Up Tourist พร้อมโปรโมทให้เป็นหัวเจาะของบริษัทแล้ววันนี้สินค้าที่จูงใจสมาชิก Top Up Tourist ได้ดีที่สุดตอนนี้คือ Pro VIP เพราะฉะนั้นไม่แปลกเลยครับว่าเจ้าสัวเข้ามา ใช้เอา Pro VIP เข้ามาจัดจำหน่ายใน Top Up Tourist Top Up Tourist ถึงโปรโมทให้ซิมตัวนี้เป็น สินค้าหัวเจาะของบริษัท มันทำให้เกิดยอดขายมหาศาลขึ้นไงครับ เพราะฉะนั้นนะครับหลายคนกลัวเหลือเกินว่าถ้าเจ้าสัวเขาจะไม่เอาซิมนี้มาขายกับเราแล้วจะทำยังไงมันเป็นไปได้ไหมว่าเจ้าสัวจะไม่เอาซิมนี้มาขายกับเราผมตอบเลยครับว่าทุกอย่างมีความเป็นไปได้หมดถ้าคุณนะครับไม่อยากให้เขาเอาออก นะครับผมถามนิดเดียวครับถ้าสินค้าของคุณขายดีอยู่ในที่ใดที่หนึ่งในตลาดใดตลาดหนึ่งอะขายดีแล้วมียอดขายเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอะเป็นคุณคุณจะถอนออกไหมครับผมถามแค่นี้เอง เพราะฉะนั้นกรณีเดียวครับ ที่ซิมนี้จะหายไปก็คือยอดขายไม่ตรงตามเป้า แล้วเราโทษใครล่ะครับถ้ายอดขายไม่ตรงตามเป้าก็ต้องโทษพวกเรากันเองไงดังนั้นนะครับคนที่ทำธุรกิจ Top Up Tourist คุณนำเสนอแพ็กเกจธุรกิจคุณต้องพร้อมในการนำเสนอหัวเจาะของธุรกิจเรียกว่าซิม VIP ด้วยครับ มันจะต้องไปด้วยกันการเติบโตของซิม VIP เป็นที่พอใจกับเจ้าสัวมันหมายความว่าเขาจะจับมือกับเราทำธุรกิจร่วมกันไปอย่างยั่งยืนนะครับ แล้วที่สำคัญ คุณก็รู้ว่าเจ้าสัวคนนี้เป็นใคร ขอโทษนะฮะ ของเล่นของเขาไม่ได้มีแค่ซิมนะครับ เขายังมีอะไรอีกหลายอย่างนะครับ ผมมองอนาคตอันใกล้ว่าถ้าวันนี้ Top Up Tourist ทำธุรกิจเติบโตได้แบบนี้แล้วมันเติบโตไปพร้อมกับซิมของเขาด้วย มันมีโอกาสครับมันมีโอกาสที่จะมีได้ร่วมงานอะไรกันยาวๆผมมีความรู้สึกแบบนั้นจริงๆนะครับดังนั้นเข้าใจหรือยังครับว่าทำไมโปร VIP เจ้าสัวหรือว่าเจ้าของธุรกิจถึงไม่เอาซิมไปขายที่ช็อปของเขาเองสรุปคือเขาขายไม่ได้ สินค้าฆ่ากันเองไม่ได้และเป็นการกระตุ้นคู่แข่งให้ยอมหักกำไรตัวเองเพื่อมาแข่งกับเขามันไม่ได้ประโยชน์สู้เขาเอาโปรของเราโปรของเขามาเติบโตในกลุ่มปิดของเราเพราะของเราทำ marketplace ขนาดใหญ่รองรับอยู่แล้วอ้าแขนรับเลยอ่ะ อ้าแขนรับเลยอะเราเนี่ยผลิตลูกค้าทุกวันก็คือสมาชิกเราผลิตลูกค้าทุกวันแล้ววันนี้ในกลุ่มปิดของเราเนี่ยมีลูกค้าเกิดขึ้นทุกวันแล้วทำไมล่ะครับเจ้าของสินค้าจะไม่อยากเอาสินค้าเข้ามาเป็นหนึ่งใน Marketplace ของ Top Tourist ในระบบ Shop and Pay ล่ะครับ เข้าใจเลยครับทีนี้นี่คือผมพูดอย่างละเอียด อย่างละเอียดนะครับวิเคราะห์แบบละเอียดนะครับดังนั้นเนี่ยสรุปคือวันนี้แพ็กเกจธุรกิจของคุณเนี่ย 16,083 บาท คุณว่ามันแพงเกินไปไหมหรือคนส่วนใหญ่ว่ามันแพงเกินไปไหมสำหรับผมนะ ประหยัดสุดๆเลยถ้ามีโปรเจกต์แบบนี้อยู่ในมือ ที่สุดแล้วอะผมบอกให้ที่สุดแล้วจริงๆผมยังเสียดายเลยว่าผมเนี่ยตัดสินใจเข้ามาช้าไปนิดนึง แต่ไม่เป็นไรครับผมว่าผมเข้ามาในจังหวะที่ดีที่สุดแล้วนะครับมาใน timing ที่ดีที่สุดมาในช่วงจังหวะที่พร้อมที่สุดแล้วนะครับถ้าเทียบกับพวกรุ่นพี่ที่เขาจะต้องต่อสู้กว่าระบบจะพัฒนาขนาดนี้เขาต้องเจออะไรมาบ้างท่านประธานก็เคยพูดให้ฟังแล้วถือว่าพวกรุ่นพี่เขาก็ถูกต้องแล้วที่เขาจะต้องได้โบนัสตามที่เขาต้องการแล้วเพราะเขาฝ่าฟันมาแต่ต้นแล้ว นะครับก็ถือว่าเขาต้องได้ในสิ่งที่เขาก็ต้องได้ผลตอบแทนในสิ่งที่เขาพยายามมาแล้วอย่างของเราเราอยู่ใน timing ที่สมบูรณ์แบบที่สุด เราไม่ได้มีแรงเหวี่ยงเท่ากับสมัยรุ่นพี่แต่เรามีโอกาสทำเงินไม่ได้น้อยกว่ารุ่นพี่ของเราเลยนะฉะนั้นวันนี้แพ็กเกจธุรกิจ Top Up Tourist คือตัวตัดสินว่าเราจะมีความมั่นคงทางอาชีพในอนาคตหรือเปล่านะครับโอเคครับผมขึ้นมาให้พี่อ้อครับ
ขอบคุณค่ะอาจารย์โดมนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ เราเข้าใจแล้วเนาะทีนี้ว่าทำไมโปรนี้ โปรดีๆ แบบนี้ทำไมเจ้าสัวถึงไม่ขายในช็อปของตัวเองนะคะ เป็นไงเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะก็